อะไรแม่ครับก่อนแม่ครับ พูดดิแม่ครับ
เจ๊ครับ
อาบน้ำครับ อาบน้ำครับ
เจ๊ครับ
แม่ครับ คิดถึงครับ
เจ๊จริงครับ
เอ้ย <laughs> อาบน้ำ
ดูดู
เพียงอาบน้ำ
เจนหยกน้ำ
<laughs> เพียงอาบน้ำ บ๊ายบายครับ
ป้าเพียงอาบน้ำก็ไป
บ๊ายบายครับ
องเจ๊เก้า
อืม
องเจ๊เก้า
ของเจ้ครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีที่สวย
องป้าเก้า
สสวัสดีที่สวย สวัสดีแม่ที่สวย
องพ่อ
อันนี้ของพ่อ สวัสดีที่สวยก่อนเร็ว สวัสดีครับ โอ้โห หนึ่ง สอง สาม เจ๊ครับ
เจ๊ครับ
คิดถึงครับ
ครับ เจ๊จริงครับ
คิดถึงครับ คิดถึงใคร
ยังโก
ไม่ใช่ <laughs> คิดถึงเจ๊ คิดถึงเจ๊ เจ๊เอิงเอย พูดดิ เจ๊เอิงเอย
เจ๊ เจ๊ยังไง
เออ เจ๊เอิงเอย เพียงคิดถึง
เป็นที่จริง
เพียงคิดถึง อ่ะคิดถึงทำไมไม่ไปนอนกับเจ๊อะ
เออ
ฮะ เออ ทำไมไม่นอนกับเจ๊อะ
ฮะ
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 เออ ทำไมไม่นอนกับเจ๊ อ่ะสวัสดีเจ๊ก่อน สวัสดีครับ ครับ
นะคนนะ ไม่หนีก็ตีตูดเด็ดๆอ่ะไม่หนีก็ตีตูดเด็ดๆอ่ะไม่หนีก็ ตีตูดไม่ไม่มีคนหนีด้วยแม่นี่ ไม่หนีก็ ตีตูดเนี่ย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  อุ้ยร้องไห้แล้วมั้งเนี่ยไหนร้องไห้ทำไง ร้องไห้ทำไง ร้องไห้ดิ ร้องไห้ดิอุ๊ตีตูดร้องไห้ทำไง โอ้ร้องไห้เลย
เอ๊ะ
แม่ครับ
จำ
แม่ครับ
อยู่ไหนครับ
อะไรก็
คิดถึงครับ
เฮ้
คิดถึงครับ พูดดิ คิดถึงครับ
แล้ว นี่ นี่
เออผืนนี้ผืนนี้ของใคร
นี้ นะคนนะ ไม่หนีก็ตีตูดเด็ดๆอ่ะไม่หนีก็ตีตูดเด็ดๆอ่ะไม่หนีก็ ตีตูดไม่ไม่มีคนหนีด้วยแม่นี่ ไม่หนีก็ ตีตูดเนี่ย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  อุ้ยร้องไห้แล้วมั้งเนี่ยไหนร้องไห้ทำไง ร้องไห้ทำไง ร้องไห้ดิ ร้องไห้ดิอุ๊ตีตูดร้องไห้ทำไง โอ้ร้องไห้เลย
เอ๊ะ ปิดปิด
แม่ครับบอกแม่ คิดถึงครับ
ค่ะ
คิดถึงครับเร็ว เร็วอ้าว เออไม่ทำแล้วเนี่ย
มันพูดไม่เป็นแล้ว
แย่ตูดแย่ตูดคนแย่ตูดคนมาแย่ตูดคนมา
พูดเป็นปะพูดเป็นไหมคิดถึงครับพูดเป็นไหม
คิดถึงครับก่อน เร็ว ไปแล้ว เพียงอ
กัน
พักกัน
ดูดูดูจ้า ดูจ้า
อ่าไปทางโน้นมันมีไม่มีไหมอ่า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 ว่า หนึ่งสองแกนขึ้น
จะกินหมดอันแล้วเอาอีกเอาอีก
เดี๋ยวให้ละเอียด อ้าววงกว้าง โอ้ ยกมือ อร่อย อร่อย
โอ้โหแม่ก็ชอบนะขนมเปี๊ยะ
อันนี้ขนมเปี๊ยะชื่อว่าอะไรนะ
เจ๊
นะ
เพชร
เค้กอะไรนะ
เพชรวราพรเหรอ
ดูยู
ว้าว
ที่เจ้าดังในติ๊กต็อก
ข้างใน
นะครับ
ข้างในมันมี นี่
อ่ะป้อนป้อนแม่ไม่ได้ให้แม่ป้อนลูก
อุ๊ยอาปากรอ
เอายุ่งแล้ว ให้ลูกป้อนแม่วันนี้วันแม่
อาปากรอแล้วอ่ะ
ว้ายอย่าคายอย่าคาย
แม่กินแม่กิน
อ่ะป้อนแม่หน่อยป้อนแม่หน่อย
ลู
ลูกสาว
ไส้แน่นมาก
อ่ะแล้วคนนี้ป้อนไหมเนี่ย
มันต้อง
อ่าแล้วไม่โดนนิวเทลล่าเลย
เหรอมีเนเทลล่าด้วยเหรอ
เออมีช็อกโกแลตไหม
ตักไม่ได้จริงๆอ่ะ
อืม
ใช้มือถือ
เออเออใช้มือมันต้องใช้มีดผ่าก่อนไง แม่ป้อนแม่ป้อนช็อกโกแลต เอ้ยแม่ป้อนช็อกโกแลตแม่ป้อนช็อกโกแลต เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะ
แอบตกใจ
ลาวาไส้ทะลักนะครับของเพชรซิลิน
ดูมือลูกชายด้วย
นี่
น้องอย่างเงี้ยเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ อ้าวแวะ เร็วมานี่เร็ว เร็ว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  นี่ครับสองมือสองไม้นะครับ น้ำมะนาวกับไอติมครับ นี่